ขอเจริญพรยัง ญาติโยมสาธุชนทุกท่านแล้วก็ คณะสงฆ์ผู้ติดตาม พุทธบริษัททั้งหลายอุบาสกอุบาสิกาทั้งหมด ในขณะนี้เรานั่งอยู่บนหน้าผาสูงชันของเหวสุวัต ที่มีคนมา เลื่อนถลายตกลงไปตายเป็นนับร้อยๆ ศพที่อยู่ตรงนี้ ด้วยการปรารภ การเดินทางมาในวันนี้ ในประมาณ4 ปีที่แล้ว ได้แผ่เมตตาไปยังสากลพิภพสากลโลก ทุกทิศทั่วไทยทั่วสยามทั้ง4ทิศทั้ง4ภาค8ทิศทั้งหมด แล้วก็ไปยังประเทศต่างๆตาม พรหมวิหารธรรมที่พระเจ้า ชี้แนะชี้ทางให้เราสร้างพรหมวิหารจิต ให้ได้มีพรหมวิหารประจำใจอาตมาก็ใช้กำลังสติกำลังสมาธิ อธิษฐานจิตแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ต่างๆไม่ว่าอยู่ในนรกทุกภพภูมิชั้นบนสวรรค์ทุกชั้น มนุษย์โลกสัตว์โลกเทวโลกพรหมโลก แล้วก็ดวงจิตวิญญาณอยู่ในภพภูมิต่างๆตามกระแสธรรมพระพุทธเจ้าได้ กระทำมาแล้ว โดยโอกาสในขณะที่นั่งสมาธินั้นเกิดนิมิต เหล่าวิญญาณที่เป็นทุกข์ที่ตกเหวนรกหรือว่าตกเหวสุวัตตรงนี้เขาเรียกว่า เหวนรกเหมือนกันเพราะว่าเป็นหน้าผาสูงชัน ผู้ที่มาทะเลื่อนไหลส่วนใหญ่ก็เป็นนักดื่มนักกินนักเล่นนักสนุกเฮฮา นักท่องเที่ยว ที่เผลอเมาดื่มเหล้าแล้วก็เล่นในการหวาดเสียว เลื่อนถลายอัน สถานที่มินเมคือหน้าผาอันสูงชันตรงนี้ เดี๋ยวแล้วก็พลัดพรากตกลงไปตามกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว เมื่อตกไปแล้ววิญญาณไม่ได้ท่องเที่ยวที่ไหนก็ผูกมัดผูกจิตติดอยู่ตรงนี้ทรมาน เหมือนกับตกนรกบางท่านตกไปยังกำขวดเหล้าอยู่ก็มีเช่นวิญญาณชื่อ อะไรไม่ทราบแต่ว่าอาตมาตั้งชื่อว่าวิญญาณนายอ้วนเพราะเป็นคนร่างใหญ่ผิวดำแดง ขณะตกลงไปเลื่อนถลายลงไปก็ยังกำขวด เมื่อคืนก็แผ่เมตตามาดีใจ ดีใจวิญญาณทั้งหลายที่ยังติดอยู่ในตรงนี้25ดวงจิตวิญญาณของภพภูมิ ที่ยังไม่สามารถที่จะ ไปเกิดในจุติในภพอื่นได้เพราะว่าจิตใจไม่สงบขณะตกลงไปด้วยความไม่มีสติ ด้วยความเผลอความคึกคะนองเลื่อนเริงในอาการมึนเมาดื่มเหล้าสุราเมรัย แล้วก็ เกิดความประมาทพลาดพลั้งเพราะความเพลิดเพลินในสุราเมรัยในขาดสติไม่มีความระลึกรู้ตัว มีแต่ความสนุกสนานไปตามอาการคนที่ไม่มีสติสัมปชัญญะ เมื่อตกลงไปแล้วชีวิตเลยไม่รู้จะไปทางไหนดวงจิตก็เลยผูกมัดติดตามก้อนหินโขดหิน อยู่ในธารน้ำไหลนี่มาหลายปี อาตมาเองเป็นพระก็ยังไม่เคยมาเพิ่งมาในวันนี้แต่ว่าได้มีนิมิตเมื่อ4 ปีที่แล้ว4 ปีที่แล้วกับวันนี้มีโอกาสได้มา จึงได้อาศัยคณะ เจ้าภาพโดยเฉพาะท่านประธาน คันชิตผู้เป็นผอ.ป่าไม้อุทยานเขาใหญ่อย่างนี้แล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆทุกท่านที่นำทางเดินทางมาวันนี้พร้อมพระ อภิวัตร ถาวรธรรมโมซึ่งเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้ไปบวชแล้วก็ได้ประสาน มาทางท่านผอ. ท่านผอ.ก็มีความปีติรื่นเริงนิมนต์มา ทำหน้าที่เผยแผ่พุทธศาสนาปฏิบัติธรรมกรรมฐานและก็มาแผ่เมตตาเพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณตรงนี้ ให้เขาได้ไปเกิดได้ไปจุติในภพที่ดีวันนี้อาตมาภาพพระจำรัสประภัสสโล พร้อมหลวงตาอาและคณะสงฆ์ที่ติดตามมาจากสำนักสงฆ์ภูน้อยสามัคคีธรรม และก็วัดป่าคลอง15ที่ติดตามกันมา แล้วก็ญาติโยมมาจากโน่นเสนานิคมอยุธยา และเจ้าที่ป่าไม้ กำลังนั่งภาวนาแผ่เมตตาจิต ด้วยความสงบกายวาจาใจระยะบทนั่ง และภาวนากลางแสงแดดอันเป็นธรรมชาติอันสมบูรณ์ อันเป็นสถานที่สงบระงับ การอยู่อาศัยท่องเที่ยวโยคาวจร แต่ก็เป็นสถานที่สงบในขณะนี้เพราะว่านักท่องเที่ยวยังไม่เยอะ ส่วนใหญ่จะอยู่ชั้นล่างอาตมาอยู่ชั้นบนสุด แล้วตรงหน้าผาที่นักท่องเที่ยวได้เลื่อนถลายลงไปหลายศพแล้วตรงนี้เป็นร้อยๆศพ ในการนิมิตนั้นก็บอกว่ามาช่วยหน่อยเถอะพระคุณเจ้า พวกข้าพเจ้าทั้งหลายไม่มีที่ไปไม่มีที่พึ่ง และขณะที่ตกลงไปสติไม่มีเลย ก่อนตายไม่รู้ตัวเลยมีแต่ความสนุกสนานกำแก้วกำขวดเหล้าอยู่เมื่อตกมาตายแล้วเลยขาดที่พึ่งอาศัย จิตไม่รู้จะไปอาศัยอะไรเป็นที่พึ่ง นิมนต์พระคุณเจ้ามาช่วยด้วย ในขณะที่อาตมาเพ่งแส่แผ่กระแสจิตไปทั่วสากลโลกสากลพิภพทุก ภพทุกภูมิจิตก็มาสะดุดตรงนี้ตรงเหวสุวัตเนี่ย มาสะดุดตรงนี้วิญญาณเจ้าอ้วนผีที่ตายพร้อมขวดเหล้ากำแก้วอยู่ เพื่อนก็กำแก้ว ตัวเจ้าอ้วนก็กำขวดเหล้าพัดพากตกลงไปมีแต่ ความทุกข์มีแต่เวทนา นะศพผู้หญิงก็มีตกตรงนี้ลงไปหลายคน ผู้ชายก็มี ร้องวีดวานล่ำให้คร่ำครวญอยากไปพบญาติอยากจะไปจุติในภพใหม่ด้วยวิบากกรรมที่กระทำในสิ่งที่ไม่เหมาะควร เพราะว่าขาดสติทำไปด้วยความรื่นเริงสนุกสนานจึงไม่มีที่พึ่งพาอาศัย ขอนิมนต์พระคุณเจ้ามาช่วยแผ่เมตตาถอดถอนผ่อนคลายทุกข์ให้ด้วยเถิด อาตมาก็ได้แต่พิจารณามาหลายปีหลายปีในปีที่4เพิ่งจะได้มา เพราะว่าพระ อภิวัตวรธรรมโมซึ่งเป็นลูกศิษย์และอดีตเป็นเจ้าหน้าป่าไม้ เจ้าที่ป่าไม้ที่เขาใหญ่เมื่อ3 ปีที่แล้วได้มาอบรมธรรมะ เมื่อฟังเทศน์ฟังธรรมและเกิดศรัทธาธรรมได้ออกบวชตามธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า จึงได้นำเรื่องนี้มาเล่าสู่ให้ท่านผอ.คนใหม่ คือผอ.อภิวัต ท่านก็ได้มีศรัทธาโดยเฉพาะตัวท่านได้ข่าวว่าชอบปฏิบัติธรรม เจริญสติสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเดินจงกรมอยู่เป็นนิจ จิตของท่านบริบูรณ์ด้วยคุณธรรมเมื่อได้ยินสิ่งที่ควรกระทำ จึงได้ อาราธนานิมนต์มาพักอยู่บนยอดเขาที่พระตำหนักเบื้องบน ของฟ้าชายที่พระองค์เคยเสด็จมาประทับบัดนี้สถานที่แห่งนี้ ก็ได้เป็นที่บำรุงธรรมจิตใจธรรมะให้กับญาติโยมที่มาคณะสงฆ์ต่างๆหลาย ชุดหลายวัดหลายสถานที่แล้ว เวลานี้อาตมาภาพก็เดินทางมาจากจังหวัดเลย อำเภอเชียงคานจากสงฆ์ผู้น้อยสามัคคีธรรม ซึ่งเดินทางมาไกลพอสมควรจึงมาทำกิจ ที่ได้รับนิมนต์อยู่ใน ขณะนี้ก็คือดวงวิญญาณ ผู้ต้องการพ้นจากทุกข์ จึงรับนิมนต์ด้วยจิตด้วยใจเป็นธรรมเป็นทานเป็นเมตตานุเคราะห์สงเคราะห์ สัตว์โลกเทวโลกพรหมโลกวิญญาณผู้จรไปจรมาผู้นิรทุกข์ผู้ขาดที่พึ่งพาอาศัยตามแบบ อย่างที่พระพุทธเจ้าได้ แผ่เมตตายังสรรพสัตว์ต่างๆไม่มีประมาณชั้นใดวันนี้ขอให้ดวงจิตของท่าน จงโมทนาสาธุบุญที่ท่านปรารถนา จงละความยินดีพอใจในสิ่งที่ท่านรื่นเริงสนุกสนาน อยู่ในความประมาทจงมีความระลึก นึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นที่ตั้งแห่ง บรมสุข สถานที่อันเกษมอันสูงสุดคือพระรัตนตรัยเถิด หากท่านทั้งหลายสละสถานสังคมของท่านออกคือความเพลิดเพลินในกามคุณ ในการกินการดื่มแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายจงระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐผู้ไปแล้วด้วยดีคือไม่มาติดอยู่ในกามคุณรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ จิตของพระองค์จึงได้พ้นทุกข์พ้นภัยพ้นวัฏสงสารไปสวรรค์นิพพานได้วันนี้ขอให้ดวงจิตวิญญาณท่านทั้งหลายผู้มีทุกข์อยู่ ที่ปรารถนาจะพ้นทุกข์จงอนุโมทนาสาธุรับบารมีบุญรับบารมีธรรม รับบารมีทานจากนักบวชนักบุญทั้งหลายผู้มาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีพุทธบริษัทเป็นต้นที่ติดตามมาแล้วก็พระคุณเจ้าอีก5รูป รวมทั้งอาตมาเป็น6รูปวันนี้ พร้อมเจ้าหน้าที่ป่าไม้อุทยานเขาใหญ่แห่งนี้ก็มีเมตตาศรัทธาธรรม สมาทานอุโบสถศีลตั้งแต่เมื่อคืนได้นั่งสมาธิเดินจงกรมเช้าบิณฑบาตได้ใส่ บาตรตักบาตรอันเป็นอุทิศส่วนกุศลเป็นโภชนาหารอันปาณีต ไปยังท่านทั้งหลายแล้วที่จะได้กล่าวชื่อไม่ได้กล่าวก็ดีอันเป็นญาติมิตรอันเป็นวงวานอันเป็น ผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันมาแต่ภพใดชาติใดก็ดีขอบุญที่ได้ทำได้สร้างในวันนี้ตั้งแต่เช้ามาถึงปัจจุบัน ขอให้ท่านทั้งหลายจงโมทนารับจากญาติของท่านด้วยเถิดจะเป็นญาติก็ดีไม่ใช่ญาติก็ดี ขอสิ่งประเสริฐคือบุญกุศลที่ลูกหลานญาติมิตรวงวานได้อุทิศไปแล้วนั้นพร้อมกับพระราไตรจีวร อาหารจตุปัจจัยเครื่องอาศัยปัจจัยสี่ทั้งหมด ที่จะนำถวายพระคุณเจ้าไปสร้างวัดสร้างวาสร้างเมรุสร้างโบสถ์วิหารกุฏิศาลาลานวัดเจดีย์ ห้องน้ำต่างๆที่จะบูรณะตาม สถานที่วัดวาอารามให้เป็นประโยชน์ต่อ ทางพระพุทธศาสนาชั้นใดก็ขอให้บุญเหล่านี้เป็นอานิสงส์อานุภาพ ช่วยอนุเคราะห์สงเคราะห์ท่านได้มีสถานที่อยู่อาศัยรื่นเริงในธรรมรื่นเริงในกุศลผลบุญ ที่เจ้าภาพทั้งหมดได้น้อมจิตน้อมใจมาตั้งแต่เมื่อคืน พร้อมบรรพบุรุษปู่ย่าตายายทั้งหลายของญาติมิตรของญาติธรรมพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกา ที่มาน้อมรับให้ลูกได้หลานได้ชมบารมีได้เห็นหน้าเห็นตาปู่ย่าตายายที่ไม่เคยฝันก็ฝันไม่เคยเห็นก็เห็น ไม่เคยรู้ก็รู้วันนี้ท่านทั้งหลายได้บุญกุศลใหญ่ พร้อมเหล่าเทวดาที่จุติตามพรหมวิหารลานเจดีย์ต้นไม้ถ้ำอาคารสูงยอดชัน บนชะงอยหินก็ตามเหล่าวิญญาณสรรพสัตว์ต่างๆทุกชนิดทุกประเภท ขอให้ท่านทั้งหลายจงมาน้อมรับน้อมบุญน้อมบารมีธรรมจากพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกาพระคุณเจ้า ได้มาอธิษฐานจิตปลดปล่อยสถานที่นี้ให้เป็นสถานที่อยู่แห่งความสุขต่อไป อย่าได้มีภัยมาร ขอเหล่าวิญญาณภูตผีปีศาจผู้มีความมาดร้ายผู้หวงสถานที่อาตมาขอบิณฑบาต ให้ท่านทั้งหลาย จงสละสถานที่นี้ให้เป็นสถานที่อยู่เป็นสุข อย่าได้หวงแหนสถานที่เลยจงปลดปล่อยความยึดมั่นถือมั่นสถานที่เถิด จงปล่อยเป็นไปธรรมชาติให้ผู้คนทั้งหลายได้มาอาศัยเพื่อสร้างทานสร้างบารมีสถานที่ก็เป็นมงคลแล้ว ขอให้เหล่าปีศาจ ผู้มีอำนาจผู้มีฤทธิ์ที่อยู่ในป่าในเขาผู้อยู่ถ้ำชงอยหิน ฝั่งทางซ้ายมืออาตมา ท่านจะอยู่แบบใดก็ตามพรหมวิหารใดก็ดี แต่อาตมาจะแนะนำว่าพรหมวิหารของพระพุทธเจ้าของเราเสนาสนะที่อยู่เป็นที่อาศัยสงบ ทางใจพระพุทธเจ้านั่นก็คือรักษาศีลข้อที่หนึ่งปาณาติบาตไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียนไม่พยาบาทจองเวรสองอทินนาทนาทาน สิ่งที่ไม่ได้ให้พระพุทธองค์ก็ไม่เคยหยิบลักหยิบฉวยแม้แต่บาทเดียวพระองค์ก็ไม่เคยหยิบของใคร กาเมสุมิจฉาพระพุทธองค์ก็ทรงออกผนวดบวชรักษาพรหมจรรย์มาแล้วจน เป็นธรรมที่บริสุทธิ์เกื้อกูลจิตพระองค์จนได้มรรคผลนิพพาน มุสาวาทาพระพุทธองค์ก็ไม่เคยส่อเสียดเบียดเบียนพูดปดมดเท็จใครเลยพูดแต่ความจริง คำสัตย์เท่านั้นที่พระองค์ได้ตรัสรู้เพราะว่ามีสัจธรรมมีคำสัตย์มั่นคงในการกระทำมั่นคงในการพูด ไม่เบียดเบียนใครไม่พูดส่อเสียดไม่พูดปดมดเท็จ ทำให้พระองค์นั้นมีคุณธรรม แล้วก็สุราเมรัยพระองค์เมื่อทรงเห็นโทษของการดื่มการกิน การบริโภคทำให้คนนั้นเป็นบ้าเป็นบอเสียสติขาดสติวิปริตวิปลาสต่างๆพระองค์ก็เห็น แล้วก็ทรงพิจารณาโทษแห่งกามเหล่านี้ พระองค์จึงได้บรรลุสัมโพธิญาณโทษจึงไม่มีฉันใดวันนี้ขอให้ภูตผีปีศาจ และวิญญาณร้าย ผีที่พักรักที่จำหวงแหนสถานที่แห่งนี้ภูมิใต้นี้ยักษ์ ขมูขียักษ์ขมูสายักษินียักษินายักษ์ป่ายักษ์เขา เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาวิญญาณสัตว์มาดร้ายวิญญาณเสือสมิง วิญญาณปู่เจ้าที่เจ้าตาเจ้ายาย ผู้รักสถานที่หวงสถานที่แห่งนี้ก็ขอจงโปรด สละสถานที่ให้เป็นสถานที่สาธารณะเถิด ให้ลูกให้หลานได้มาชมบารมีได้มาเล่นน้ำได้มาอาบน้ำสงสนาน ผ่อนคลายความทุกข์ผ่อนคลายความโศก ผ่อนคลายความยากลำบากทางจิตทางใจได้ขนาดหนึ่งก็เป็นบุญ วันนี้ขอให้ท่านทั้งหลายผู้ได้ยินได้ฟังดีแล้วอาตมาขอบิณฑบาตนะรับโมทนาบุญ โภชนาอาหารของบุญเนี่ยเป็นขุมทรัพย์ใหญ่ เราจะจุติเราจะเกิดภพใดชาติใดก็เป็นคนมั่งมีสีสุขมีโภคาสมบัติมีบริวารสมบัติ มีร่างกายสมบัติมีสติเป็นสมบัติมีจิตใจสมบัติอันบริบูรณ์ไม่บกพร่องไม่พิกลพิการ ถ้าท่านทั้งหลายได้ยินแล้วจงยกมือสาธุปีติในความยินดีที่จะพ้นจากทุกข์จากภัยจาก ใจของท่านที่มีความพยาบาทเบียดเบียนตนีขี้เหนียวหวงแหนสถานที่แห่งนี้ ที่ไม่อยากให้ใครมาเหยียบมาย่ำมาทำลายสถานที่อยู่ของท่านแม้แต่จะอาศัยมาเนิ่นนานก็ตาม พระพุทธองค์ทรงแสดงถึงเหตุผลการสละสถานที่การทานสถานที่การให้ที่อยู่สถานที่ย่อม มี <coughs> ธรรมปีติเกิดขึ้นมีความสงบกายสงบใจ ท่านจะจุติในภพใดภูมิใดศาสนาไหนชาติใดก็ตามท่านจะมีพรหมวิหารเหล่านี้เป็นที่อาศัย ถ้าเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์สมบัติที่มีโภคสมบัติมากไม่เคยยากไม่เคยจนไม่มีภัยไม่มีมารมาเบียดเบียนไม่อันตรายต่อชีวิตและก็ทรัพย์สิน มีแต่ผู้คนแซ่ซ้องยกย่องคุณธรรมเหล่านี้กับความเมตตานุเคราะห์สงเคราะห์เช่นพระอินทร์ ท่านก็ได้สละที่อยู่ ที่กินที่หลับที่นอนบ่อน้ำสวน ไม้ร่มรื่นเมื่อท่านสร้างเสร็จท่านน้อมถวายต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เมื่อพระองค์ได้รับขันสวรรคตหรือสิ้นอายุขัยแล้วก็ไปจุติเป็นพระอินทร์อยู่บนดาวดึงส์สวรรค์ มีนางฟ้าเทพบุตรบริวารแวดล้อมเป็นแสนล้านล้านมากมายมหาศาล เพราะฉะนั้นขอให้ยักษ์สียักษาภูมิ เจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาปีศาจมาร้ายผู้จองร่างจองผานจองเวรจองกรรม กับบุคคลทั้งหลาย ที่เคยมีกรรมมีเวรกันมาก่อน ก็ขอให้ถอนอุปทานความถือมั่นยึดมั่นในสิ่งเหล่านั้น ให้ท่านเป็นอิสระทางจิตทางใจทุกดวงจิตวิญญาณจะได้ไปเกิดในภพที่ดี สถานที่แห่งนี้ถึงจะเป็นสถานที่ป่าเขาลำเนาไพรเป็นธรรมชาติก็ตาม แต่เมื่อประกาศแล้วปีศาจมายึดอำนาจ <coughs> ถือมั่นยึดมั่นว่าของปีศาจ ปีศาจก็เลยมีความโกรธความเกลียดความชังความพยาบาทเบียดเบียนไม่อยากให้ใครมาบุกรุกที่อยู่เขา เมื่อมนุษย์มาแล้วก็ถือเหล้ามากินถือกองมาตีถือไม้มาเคาะแล้วก็พูดจาไม่ไพเราะ ยักษ์เหล่านี้ภูมิเหล่านี้ปีศาจเหล่านี้ก็ ดลบันดาลใช้เท้าใช้มือผลักลงหน้าเหว โดยที่มนุษย์ไม่รู้ตัว เหมือนอาการเวียนหัวหน้ามืดตกไปเลย อันนี้ก็เป็นฤทธิ์ของ พญายักษ์แล้วก็ปีศาจผู้มีฤทธิ์มากที่อยู่ในถ้ำฝั่งนู้นทางซ้ายมือ ในถ้ำนี้น่าจะมีกระดูกอยู่หลายหลายประเภทกระดูกคนกระดูกสัตว์ก็มี เพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายจง อโหสิกรรมเถิด อภัยทานเถิดจงสงบเถิด จงรักษากายวาจาใจให้บริสุทธิ์ให้ขาวรอบปลอดภัยจากความมุ่งร้ายให้จิตใจของท่านเบิกบานสว่างไสวทุกทิพาราตรีธรรม บารมีจะบังเกิดแก่ท่านทั้งหลายทุกดวงจิตวิญญาณบัดนี้ ขอให้เหล่านิรทุกข์ผู้จมน้ำตายตกหน้าผาตายคอหักตายแขนหักตาย กระดูกกระเดี่ยวหักหลายท่อนหลายคนหลายท่านและดวงจิตวิญญาณทั้งหญิงทั้งชายทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ณหน้าผาแห่งนี้ที่ตกลงไปหลายท่านอาตมาก็แผ่เมตตาให้ ท่านทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้เหล่าปีศาจเหล่ายักษ์เหล่ามารเหล่าอินทร์พรหมยมยักษ์ผู้มีกรรมมีเวรต่อท่านไม่ว่าภพภูมิใดก็ตาม จงอโหสิอโหสิอโหสิเถิด แล้วท่านทั้งหลายจงไปเกิดในพรหมวิหารธรรมดังที่ได้แสดงมา เหล่าปีศาจผู้มุ่งร้ายผู้หวงแหนสถานที่ บัดนี้ที่ท่านทุกข์ท่านเกิดบ่อยๆเวียนมาเวียนบรรจบลบพบแล้วพบเล่า ก็เพราะท่านถือมั่นยึดมั่นว่านั่นเป็นของเรานี่เป็นของเราของเรา ท่านจะเลยมาเฝ้าแต่ป่า บัดนี้ถ้าท่านอยากได้บุญกุศลท่านจงสละสถานที่แห่งนี้ ให้เป็นที่ท่องเที่ยวที่อยู่อาศัยของมนุษย์โลกสัตว์โลกเทวโลกพรหมโลก หรือทุกๆคนที่ล่วงลับไปแล้วยังอยู่ก็ดีได้มา ใช้สถานที่แห่งนี้ผ่อนคลาย ความทุกข์ทางจิตทางใจ ทำให้ทุกคนได้รับความสุขชั้นใดวันนี้ก็ขอให้ท่านได้รับโมทนาบุญนี้ไปด้วย ขอช่วยบุญกุศลตรงนี้แล้วขอให้ท่านรับอนุโมทนาแล้วก็ปลดปล่อย วิญญาณปลดปล่อยผู้นิรทุกข์ปลดปล่อยความอาฆาตพยาบาทจองเวรมาไร้กับไร้กันต่อผู้คนทั้งนั้น วันนี้ขอให้ดวงจิตของท่านทั้งหลาย จงมีสัมมาสติสัมมาสมาธิ และสัมมาทิฏฐิ ออกไป จงมีความเห็นชอบในสิ่งที่กระทำแล้วเกิดความสุขคือบุญคืออภัยทาน ทานทั้งหลายที่จะได้บารมีก็คือการละการวางการจองเวรการพยาบาทการเบียดเบียน ตั้งมั่นในคุณธรรม5ประการดังที่เล่ามาแล้วในศีล5หรือศีล8ศีล10ศีล227ก็ดี ขอให้บารมีธรรมของพระเจ้าทุกพระองค์ทรงแสดงฤทธิ์แสดงผลทาน ให้ยักษ์ให้พรหมให้อินทร์ผู้มีทิฏฐิมานะปีศาจทั้งหลายผู้หลงผิดคิด ชั่วทำร้ายผู้คนมากมายเพราะว่าหลงผิดคิดว่าเป็นสุข คิดว่ามีที่แล้วจะไม่มีทุกข์บัดนี้ท่านทุกข์เพราะว่าถือมั่น ยึดมั่น ยึดเอาสถานที่นี้เป็นของเจ้าทั้งหลาย บัดนี้ถ้าหากท่านทั้งหลายเข้าใจดีแล้วจงโมทนาสาธุรับบุญเถิด อาตมาภาพจะอนุโมทนาบุญสาธุให้ ด้วยจิตด้วยใจอันเป็นกุศลอันเป็นทานอันเป็นธรรม เพราะว่าสังขารร่างกายอาตมาก็ได้ทานสละลงในพระพุทธศาสนาในแผ่นดิน ถวายเป็นทานต่อพระพุทธเจ้าแล้วให้กลับคืนสู่สภาพเดิมคือธรรมชาติ ตัวดวงจิตอาตมานั้นขอถวายเป็นทานต่อพระพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียว ใครจะมาข้องมาเกี่ยวแล้วแต่พระองค์ จะสละหรือจะทานหรือจะให้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์อาตมาภาวนาถวายตนไว้อย่างนี้ หากท่านทั้งหลายจะรับบุญบารมีด้วยก็ขอโมทนา ดังที่กล่าวมาแล้วนั่นเถิด หากท่านทั้งหลายยังเกิดอยู่ในภพภูมิเพราะว่าถือมั่นยึดมั่นมีทุกเวทนา จงมองเห็นโทษภัยในการเกิดเกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์ ในสังสารวัฏไม่มีจบสิ้นวันนี้อาตมาภาพขอแบก ภาระอย่างนี้ไว้มา4 ปีแล้ววันนี้ยังปลดปล่อยให้ท่านทั้งหลาย ได้รับกุศลผลบุญไปตามบารมีธรรมของพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งจิต แห่งการรักษาจิตต้องอาศัยพระรัตนตรัยอันสูงสุดแดนเกษมแดนอันเจริญรุ่งเรืองสว่างไสวทุกทิพาราตรี ขอบุญวันนี้จงมาเกิดแก่ท่านเจ้าภาพ ผู้ได้นิมนต์มาแล้วก็เจ้าคณะป่าไม้อุทยานเขาใหญ่แห่งนี้แล้วก็ญาติโยมพุทธบริษัท อุบาสกอุบาสิกาทุกท่านที่ติดตามพระคุณเจ้าทั้งหมดพร้อมผู้ร่วมทำบุญตักบาตรอุทิศกุศลไม่ได้มาร่วมเลยก็ขอบุญจงถึง ดวงจิตดวงญาณดวงวิญญาณของสามีที่ได้ล่วงลับไปแล้วของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ที่ได้รับความยากลำบากเหมือนกัน นะขณะนี้ก็เกิด ปีอุบัติเหตุตกหน้าผาและตกอาการเลือดตกในไปตายที่โรงพยาบาล แต่การระหว่างทางก็ขอให้วิญญาณท่านจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีกรรมอย่าได้มีเวรกับใคร จงสละทุกภัยเพราะกรรมที่ก่อไว้วันนี้ก็ให้หมดกรรมสิ้นเวรกับนางยักษ์นางปีศาจ พ่อยักษ์พ่อปีศาจปีศาจนั้น มุ่งร้ายต่อสถานที่เพราะว่าหวงแหนบัดนี้ให้ท่านทั้งหลายยกกรรมยกเวรออกจากจิตจากใจยกคำว่าพยาบาทยกคำว่าเบียดเบียนยกคำว่า จองเวรออกให้หมด แล้วก็ไปเกิดในภพที่ดีด้วยบุญบารมีที่ภรรยาของท่านมีเจตนาดี ได้ติดตามมาฟังธรรมมาได้มาแผ่เมตตาสถานที่แห่งนี้ขอให้ วิญญาณเจ้าคณะป่าไม้เจ้าหน้าที่ผู้ล่วงลับไปแล้ว จงรับทราบรับบุญรับบารมีจากภรรยาของท่านและคณะ สงฆ์ญาติโยมบาสกบริกาโดยเฉพาะพระอภิวันหรือพระอภิวัตวรธรรมโมท่านเคยเป็นอดีตป่าไม้อุทยานแห่งนี้ก็ได้นำทีม นำ <coughs> ผู้ศรัทธาธรรมติดตามมาหลายคนในญาติธรรมต่างๆมากมายมาจากอยุธยา เพื่อมาปลดปล่อย วิญญาณทั้งหลายที่เป็นทุกข์อยู่ด้วยบุญกุศลที่ได้ร่วมกัน ทำจิตตภาวนาตั้งแต่เมื่อวานมาจนปัจจุบัน เอาละวันนี้ถึงเวลาเป็นมงคลแล้ว วิญญาณทั้งหลายที่อยู่เบื้องล่างกลางสถาน ตายใต้ก้อนหินในซอกหินที่ลงไปหล่นลงไปนี่ก็หลายศพ นอนคอหักตายแขนหักตายจุกตายแน่นอกตายปวดหัวตาย หลายสถานที่ก็ยังมีหลายดวงวิญญาณที่รออยู่ จึงขอพัฒนาสถานที่แห่งนี้จงได้รับความสงบปลอดภัยต่อไปจะได้มีเรื่องร้าย ถ่ายถอนความทุกข์ออกให้แล้ว พญายักษ์พญายม พญามารต่างๆยอมที่จะรับกุศลวันนี้ ขอให้ท่านมีเจตนาดีรับสมาทานอุโบสถศีลก็ดีศีล5ประการก็ดีศีล10ก็ดี ศีล227ก็ดี ด้วยปัญญาของท่านที่มองเห็นทุกข์แล้ววันนี้ก็สละทุกข์ออก น้อมมาถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นที่อยู่อาศัยเป็นเครื่องอาศัยแห่งทางเดินสู่สวรรค์นิพพาน จะได้พ้นภพ พ้นการเวียนว่ายแต่เกิดจุติในภพน้อยภพใหญ่เราจะได้หมดภัยหมดเวร วัฏสงสารอันกันว่าเกิดเป็นทุกข์แก่เจ็บตายจะได้ไม่มีอีก ในทุกดวงจิตวิญญาณขอทานบารมีของพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ พระเจ้าสิบชาติ บารมี10 ทัศจงมากำจัดความทุกข์ของท่าน ดังพระองค์ได้เพียรมาแล้วแล้วก็สุดท้ายได้สัมโพธิญาณเป็นที่พึ่งพาอาศัยเป็นความสุขบรมสุขอันที่หาไม่ได้นอกจาก ทุกท่านจะวิ่งเข้าไปอยู่ในความสงบกาย โดยใช้จิตพิจารณาสังขารร่างกายที่เป็นของไม่เที่ยงเป็นของเกิดดับ เพราะฉะนั้นภพชาติก็เป็นของมีทุกข์มันไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปตามกุศลอกุศล ผลแห่งการเกิดไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายจงยึดหลักแห่งทางสายกลาง จะได้มีที่พึ่งของจิตที่อาศัยของ จิตเราภพนี้ภพหน้าก็ดี จะได้มีภพที่สงบสะอาดสว่างไสวปราศจากมารภัย พิบัติในภพชาติชรามรณะ ก็จะไม่บังเกิดกับเรา ถึงวันนี้เป็นวันดีมงคล จึงขอเตือนตนและเตือนใจตนเองแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ต่างๆและดวงจิตวิญญาณทั้งหลาย จงเตือนจิตเตือนใจของตนด้วย น้อมเข้ามา น้อมรับธรรมพระโมวาท สัพพะปาปัสสะการนังการไม่ทำบาปทั้งปวง ย่อมอยู่เป็นสุขไม่ว่าภพนี้ภพหน้าชั้นใดขอเจริญพร